อิสลามสูงส่งสุจทานจนศัตรูหวาดหวั่นและระแวงหมายจะดับรัศมีจะทำลายจะย่ำยีแต่อัลลอฮ์ทรงรู้ดีไม่มีทาง มามามาลันยะลามามาลันยะลา มา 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 มามามาลันยะลามามาลันยะลา มา มา ในวันนี้จากข้างใน ที่เก็บไว้มานานมันคงต้องบอก โอ้พี่น้องที่เรารักมากมายนักที่เราต้องเจอเรานั้นโดนตลอดผู้ศรัทธา ถูกทำร้ายจะอยู่ไกลด้วยใจที่ยังสาหัส โอ้พี่น้องอะไรนัก ก่อการร้ายไม่ใช่พวกเราใหญ่ไม่ใช่พวกเขา บ้านที่อยู่มาตั้งนานมาถูกรุกรานเอาไป ปล้นเราไป เสียงร้องเรียกที่ทรมานมันก้องกังวานในหัวใจ เรามาทำให้เห็นมารวมพลังแห่งอุคูวา ทำให้โลกได้เห็นหัวใจที่รวมเป็นวาฮีดาด้วยแรงแห่งความศรัทธายกมือขึ้นมารวมขอดุอา ขอพระองค์ทรงเมตตา ล้างศัตรูแห่งอิสลามให้หมดไป
โออุมมา แห่งนบี ชีวิตนี้เราพร้อมยอมพลีเพื่อบรรยา เราศึกษา เรายอมรับและพี่น้องเรื่องร่างเดียวกันเราไม่ทอดทิ้งกันโอ้พี่น้องหากเดือดร้อนความช่วยเหลือเราพร้อมเต็มที่เท่าที่เราจะมีทำให้เห็น ว่าอิสลามจะอยู่สูงเกินใครกดขี่เพราะทุกคนยอมพลี บ้านที่อยู่มาตั้งนานมาถูกรุกรานเอาไป ปล้นเราไป เสียงร้องเรียกที่ทรมานมันก้องกังวานในหัวใจ เรามาทำให้เห็นมารวมพลังแห่งอุคูวา ทำให้โลกได้เห็นหัวใจที่รวมเป็นวาฮิดาด้วยแรงแห่งความศรัทธายกมือขึ้นมารวมขอดุอา ขอพระองค์ทรงเมตตา ล้างศัตรูแห่งอิสลามให้หมดไป
ยะลา มา
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราในครอบครัวมุสลิมทุกคนจะต้องรู้ แล้วก็ปกป้องให้มากที่สุดกับเรื่องใกล้ตัว แต่มันคือความจริงที่เราจะต้องเน้นหนักอย่างมากนะครับ ขอขอบคุณ White Channel นะครับ
หนังเรื่องนี้เนี่ยคือเป็นหนังที่ฮาลาลแล้วเราพอมาดูเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความบันเทิงเท่านั้น มันได้ทั้งความรู้ หรือยอมรับตรงๆว่าเราได้รับความรู้ใหม่ๆที่เราเองไม่ได้รู้ก่อนหน้านี้ แต่กลับมารู้แล้วก็กลับว่าเฮ้ยอันนี้มันคือสิ่งที่ดีที่มันเกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวันแต่เรากลับมองข้ามไป แล้วเราก็ได้ตระหนักสิ่งนั้นจากหนังเรื่องนี้
มันคือสะท้อนถึงเหตุการณ์ความจริงที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ครับ อยากให้ทุกคนได้ติดตาม แล้วก็ได้ดูให้ได้นะครับ รักใสๆนะครับเวอร์ชันนี้สุดยอดครับอัลฮัมดุลิลละห์
ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนงาน เรื่องที่ไม่มีใครพูด แต่ทุกครอบครัวควรรู้ บีฟิชข้าวเกรียบเมืองนรา ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซินไบโอเอ็กซ์และไบโอ GDX คู่สีที่เข้าใจทางเดินอาหาร กะยอพามาน สวย ถูก คุณภาพดี ติดตั้งฟรี สมาคมผู้ผลิตและผู้ส่งออกสินค้าฮาลาลไทย โดยฮัจยีพิชิตรังสีมัน